โอเค
976 นี่แหละครับ บ้านรักษาไว้บ้านเป็นร้อยร้อยปีด้วยครับ แล้วก็โชคดีครับน้องนุ่งผู้มีหัวสีครับ เขามาเฮ็ดอันนี้นะ วอนสตรีทอาร์ตนี่นะ เมื่อนี้นี่เพิ่นจัดงานเด้อปีที่แล้วนี่ผมก็มาเด้อบวงสรวงบรรพชนคนกาฬสินธุ์อันตระกูลวงกาฬสินธุ์นี่ก็มาแล้วครับ เริ่มเครื่องเสียงมาแล้วเนี่ยแล้วก็นี่แหละครับเมื่อนี้เราจะได้เฮ็ดให้คนสกลนครภาคภูมิใจในอดีตเจ้าเมืองสกลนครของเฮานะครับ คือพระศรีธงชัยนะครับ กับนางคำตันเนี่ยแหละครับ เป็นบรรพบุรุษต้นตระกูลวงกระคองเมืองสกลนคร ถ้าบ่มีเพิ่นนี่ก็สิบ่มีเฮาเด้กับการพัฒนามันก็ต่อเนื่องกันมาเนาะบ่แม่นว่าผู้ใดผู้หนึ่งเฮ็ดเด้มันสืบต่อเนื่องกันมา ถึงแม้มันจะเป็นคุ้มน้อยๆครับ แต่ว่ามันมีความสำคัญศักดิ์สิทธิ์ละดีนะเอาเดี๋ยวผมจะถ่ายทอดให้เบิ่งเด้อนี่นั่นเป็นเจ้าของหอเจ้าของโฮงเด้อนี่ยกนะแม่เธอค่ะเออ โอ้ย คู่สร้างคู่สมเถอะเนาะหันหน้ามาแน่เอายืนคู่หันหน้ามา เออ คนละภาคนั่นแหละถูกต้องแล้ว อย่าอยู่ใกล้กันหนึ่งสองสามเออท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้นะประวัติศาสตร์ของเมืองสกลนครนะที่ได้จารึกบันทึกไว้อีกหน้าหนึ่ง วันนี้คุ้มกลางธงไซซึ่งเป็นคุ้มของบรรพชนพี่น้องวงกาฬสินธุ์ซึ่งตั้งบ้านตั้งเมืองนี่เนี่ยปู่พญาไซสุนทรครับคุณยายคำตันเพิ่นนี่ได้สร้างบ้านสร้างเมืองและก็เป็นข้าพระธาตุรักษาเมืองสกลนครให้เฮาได้อยู่เย็นเป็นสุขตกมาจนถึงทุกวันนี้ มันบ่แม่นเฉพาะว่าตระกูลผมหรือตระกูลไผ่นะหมดเมืองสกลนี่เป็นไทยเดียวกันทั้งหมดมื้อนี้ก็ขอเชิญชวนมาตุ้มโฮมกันที่มีพิธีทำบุญ เลี้ยงพระเพลแล้วก็อุทิศบุญกุศลให้บรรพชนวงกาฬสินธุ์จากนั้นก็สิมีการกล่าวคำบวงสรวงผูกข้อต่อแขนเอาพี่เอาน้องกัน ผู้ใดเจ็บเป็นเอ็นอ่อนก็สิหายมื้อนี้แหละ ผู้ใดบ่เคยถึกเลขก็สิถึกหลายๆมื้อนี้แหละแม่นบ่เนาะเห็นบ่พี่น้องอันลูกหลานโอ้โหคนคิงลูกเยิบเลยนะโอ้โหดีใจดีใจเอ้าในการบัดนี้ ขอเชิญพี่น้องมาร่วมงานเด้อนี่ประมาณสักบ่เฮิงดอกว่าง9 โมงกว่าๆนี่กะสินิมนต์ยาคูเพิ่นมาแล้วก็สิทำพิธีถวายภัตตาหารเพลแล้วก็สิกล่าวคำบวงสรวง เสร็จแล้วก็ให้หลวงพ่อเพิ่นหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในตระกูลนี่ได้ให้อวยพรให้โอวาทให้ชื่อเสียงของวงตระกูลและก็เมืองสกลนครนี่เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไป ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้โชคดีหลายหลายครับ ผมเห็นน้ำจิตน้ำใจศูนย์รวมตุ้มโฮม ลูกหลานรุ่นใหม่ใหญ่รุ่นพร้อมกันกับอันสถานศึกษามาเพราะอาจารย์อย่างก็
พระสุธาครับ
อาจารย์พระสุธา
ครับผม
อันถ้าพี่น้องได้อันจำกับสิเหตุว่าอาจารย์พระสุธานี่ฮักเมืองสกลแท้ๆได้ เพราะมันเป็นเคยสกลละบอก
เป็นแล้วครับแล้วก็เป็นลูกหลานที่นี่ด้วยครับ
ครับนี่แหละนี่แหละ มันเป็นหมายถึงความกตัญญูนะอาจารย์ถ้า
ครับ
เฮาบ่ร่วมกันเนาะเฮาสิสร้างประวัติศาสตร์เมืองเฮาได้จังใดเนาะ
ครับผม
มันเป็นโครงการของมหาวิทยาลัยราชภัฏหรือจังใดเล่าให้ฟังด้วยอาจารย์
อ๋อมันเป็น โครงการนี้ชื่อจริงๆชื่อโครงการ Social Lab ครับเพื่อจะให้มันเป็นพื้นที่
พี่เดพลพี่เดพล
ทดลอง
เอาเสียงลงก่อน ตี
มันเป็นโครงการที่ชื่อว่า Social Lab ครับซึ่งเป็นโครงการ หาพื้นที่ให้นักศึกษาได้ทดลองทำงานพัฒนาชุมชนครับแล้วเรามองว่าพื้นที่กลางธงชัยเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เราทำงานร่วมกันประมาณ2ปีแล้วเราก็พยายามจะทำงานต่อไปในพื้นที่นี้ครับผม
ที่ผ่านมาเป็นจังไดอาจารย์การพระอาจารย์เรื่อง
อ๋อ
ชุมชนเฮาเริ่มดีขึ้นบ่ครับหรือจังใด
คือที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยชุมชนคุ้มกลางธงชัยเนี่ยมันเป็นชุมชนที่ค่อนข้างจะมีประวัติศาสตร์ยาวนานกับตัวของจังหวัดสกลนครเพราะเป็นคุ้มก่อตั้งเมืองที่มาเป็นคนมาดูแลวัดพระธาตุอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อื มครับ
แล้วพอประวัติศาสตร์เมืองมันเริ่มเลือนลางหายไปเนี่ยเราก็เลยมองว่าเราจะทำยังไงให้เกิดการกระตุ้นให้เกิดการรับรู้ในพื้นที่อย่างเงี้ยครับเราก็เลยมาจัดโครงการทำตัวของ
อืม
street art มาพี่ยิปซีมาทำตลาดทุกคนมาช่วยกันระดมทำเมืองเราก็เลยมองว่า
อืม อืม
อยากให้ชุมชนนี้อยู่ในการรับรู้แล้วก็กลายเป็นพื้นที่สาธารณที่ท่องเที่ยวคนที่มาเดินวัดพระธาตุเชิงชุมก็ได้เดินเข้ามาในคุ้มกลางธงชัยมารับทราบประวัติศาสตร์
อืม อืม อื มอืมอืม
มา ชิมช็อปอาหารอร่อยๆอย่างเช่นกุนเชียงยายทองคำขนมไทยหมูยออะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้พื้นที่เกิดรายได้เป็นการกระจายรายได้ให้กับพื้นที่ด้วยครับ
อืม อืม อืมอื ม อืม ครับ ที่ผ่านมาเห็นบอกว่างาน สกลเฮดเนาะ
สกลจังชั่นครับที่นี่เป็นสกลจังชั่น
และสกลจังสั้นนี่รู้สึกว่ากระเพื่อมมากเลยผมจนขนลุกเลย
ครับ ครับ
ภาคภูมิใจเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
เออ
ก็ถือว่ามันก็เป็นโมเดลในการพัฒนาและทำให้เด็กเห็นว่ามันทำรูปแบบการพัฒนาในแบบอื่นๆได้โดยใช้เศรษฐกิจสร้างสรรค์อย่างเงี้ยครับก็เลยพืยายามกระตุ้นให้ชุมชนนี้เดินต่อไปแล้วเราก็มาสนับสนุนส่งเสริมอย่างเงี้ยครับในส่วนที่เราทำได้เพราะถ้าเราทำคนเดียวแล้วชุมชนไม่เอามันก็ไม่ไปด้วยกันครับมันก็
อืม อืม อ ม อืม อืม โอเค พี่น้องครับมื้อนี้นั้นลูกหลานในคุ้มกลางธงไซป่านนี้ สิฮอด100 ปีทุกคนมื้อนี้มาสักการะบูชาเนาะดีใจเนาะคุณยายเนาะโอ้ย
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามา มิ
ตรายโย ขายุโกภวาภิวานทนาสีเลสนังคลังสุปภาตังสุหง สุขโนสุโมโหโตจัสุเยทังพระมจาริสุปทางกินัง วาจากัมมังปะทังกินังปะทังกินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทังกินาปะทังกินัง นรพันตเท